เมื่อปีที่แล้วมีนักเตะหลายคนที่ร่ายฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนทำให้พวกเขานะครับได้กลายมาเป็นหัวข้อในตลาดซื้อขายนักเตะตามกลไกที่ว่าเล่นดีก็ต้องเนื้อหอมเป็นธรรมดาเช่นเดียวกับเหล่าแข้งที่มีชื่ออยู่ในคลาส TOTS ที่ฟอร์มเด็ดสระตี้จนตอนนี้นะครับกลายเป็นที่พูดถึงเหลือเกินในตลาดนักเตะรอบนี้พวกเขาจะมีใครกันบ้างไปดูกันเลยครับ คนแรกจาดอนซานโช รายนี้แทบไม่ต้องพูดถึงมากครับเพราะว่ารู้กันอยู่แล้วว่าเขาได้ย้ายมาเล่นให้กับทัพแมนยูเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัวราว85ล้านยูโรตอนนี้รอแค่เปิดตัวอย่างเป็นทางการก็เท่านั้นซึ่งด้วยฟอร์มการเล่นอันจี๊ดจ๊าดตื่นเต้นเร้าใจจากริมเส้นพร้อมกับแอสซิสต์อีกมากมายถึง20ครั้งมาเลยทำให้ซานโชนะครับตอนนี้กลายเป็นนักเตะตัวรุกที่อันตรายที่สุดของยุโรปในชั่วโมงนี้ซึ่งเป็นที่แน่นอนล่ะครับว่าฟอร์มการเล่นโหดสักขนาดนี้ซานโชจึงเป็นตัวจี๊ดแห่งแพ็ค TOTS เขามีความเร็วที่กระชากหายมีการจ่ายบอลที่เด็ดขาดสามารถทำแอสซิสต์ได้กระจายซึ่งนั่นแหละครับยิ่งกับแพ็คนี้อย่างไรก็ต้องจัดเข้ามาสู่ทีมให้ได้ถ้าหากว่ามีโอกาสแล้วคุณรู้ว่าความจี๊ดจ๊าดทางริมเส้นแท้จริงเป็นอย่างไรลองเอาซานโชไปใส่ทีมคุณดูครับ คนที่2ราฟาเอล วาราน นี่ก็เป็นกองหลังชั้นนำของโลกมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาในสีเสื้อของเรอัลมาดริดซึ่งด้วยฟอร์มการเล่นระดับนี้หลายคนคิดว่าน่าจะอยู่กับเรอัลมาดริดยาวๆไปอีกนานแต่ทว่าล่าสุดก็มีการเปิดเผยออกมาว่าเขาอาจจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่าจนถึงตอนนี้นะครับก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเรอัลมาดริดและค่าตัวไม่ธรรมดาตอนนี้ราคาไม่ต่ำกว่า50ล้านซึ่งมีแมนยูกับเชลซีนะครับให้ความสนใจวารานอยู่วารานเป็นกองหลังระดับท็อปของยุคนี้เขามีสไตล์การอ่านเกมที่ล้ำลึกดักทางบอลได้อย่างยอดเยี่ยมลูกกลางอากาศถือว่าไม่ธรรมดาชายามิตรชัยซึ่งเรอัลมาดริดยุคที่ประสบความสำเร็จมากมายก็มีตัวเขานี่แหละครับที่ยืนคุมแนวรับอยู่ดังนั้นถ้าหากว่าทีมของคุณอยากประสบความสำเร็จอยากจะชนะคู่แข่งคุณก็ต้องมีตัวรับเทพๆแบบวารานคลาส TOTS ไว้ในทีมซึ่งเกมรับของคุณดีขึ้นเป็นเท่าตัวแน่สามารถจัดการกองหน้าคู่แข่งได้ชางัดดีนักแลล่ะครับ คนที่3มิลานสครีเนียชื่อของสครีเนียเราน่าจะได้เห็นกันในตลาดซื้อขายนักเตะมานานหลายปีแล้วโดยเฉพาะช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาในเรื่องที่เขานะครับมีส่วนสำคัญช่วยทีมได้แชมป์เซเรียอาเป็นครั้งแรกในรอบ 11 ปีโดยว่ากันว่าตอนนี้ค่าตัวของเขาน่าจะพุ่งไปไม่ต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อยสำหรับสครีเนียนะครับเป็นเซนเตอร์ที่สามารถเล่นตำแหน่งแบ็คได้มีการเติมเกมบุกที่ดีถือว่าครบเครื่องและน่าจะเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างยืดหยุ่นสำหรับการเล่นเกมรับในแต่ละระบบโดยเฉพาะในเกมฟีฟ่าออนไลน์4นักเตะแนวนี้นี่แหละครับ 4. เออร์ลิง ฮาแลนด์สำหรับเจ้าเด็กยักษ์ฮาแลนด์คนนี้คงไม่ต้องสาธยายถึงความเก่งกาจอีกต่อไปแล้วเพราะว่านี่คือกองหน้าที่มาแรงที่สุดในชั่วโมงนี้ปีที่แล้วนะครับนั่นคือปีแรกที่เขาได้เล่นแบบเต็มๆซีซั่นให้กับดอร์ทมุนด์แล้วก็ตะบันไปทั้งหมด 41 ประตูทำให้ตอนนี้นะครับมูลค่าของพวกเขายิ่งพุ่งพรวดถ้าหากย้ายทีมตลาดรอบนี้ไม่ต้องพูดถึงไม่ต่ำกว่า100 ล้านยูโรแน่ ซึ่งตอนนี้ก็มีเชลซีหึ่มๆจะเอาให้ได้อยู่ ยิ่งในเกมฟีฟ่าออนไลน์ 4 แล้วฮาแลนด์เป็นตัวเทพโคตรโหดในทุกคลาส และเป็นตัวท็อปของเกมไปอีกนานหลายปีแน่ เพราะว่าค่าพลังในเกมนะครับพี่แกแม่งมีครบหมด ไม่ว่าจะเป็นความเร็วแข็งแกร่ง เท้าซ้ายฟ้าสั่งพาคู่แข่งคลั่งยิงเป็นหาย หากว่าตีบวกเน้นๆนะครับจับยืนไปเป็นกองหน้าตัวเป้า บอกเลยว่านี่เป็นอาวุธร้ายแรงที่พร้อมทำลายคู่แข่งให้ราบคาบแน่นอนล่ะจ้ะ และนี่คือขอบสนาม STORY หากดูแล้วดีดีโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะครับ
I was born to be king.
The best of the season.
Born to rule. You ain't in my lane. You stay in your place.
Mbappe out in front, Mbappe on his right! Beautiful beyond compare! Drilled into the bottom corner. They have their hero.
Son went for goal. You just a visitor. I don't care you hurt. I don't care you mad. Kiss my ass. You ain't walk my shoes. How I made it here or my past. I paid all my dues. I done laid my claim, made my name. Can you tell me why?
The most sumptuous end-to-end goal. Goal! Harry Kane in on the act. Beautifully guided home. Mount, super goal.
This is my house. This is my
This is Gundogan, and that is simply fantastic.
This is my house. This is my, this is my, this is my house. This is my house.